สวัสดีนะคะ เช้าวันที่ยี่สิบแปดนะคะ วันนี้นะคะ เช้าวันที่ยี่สิบแปดนะคะ สิ้นเดือนแล้วนะคะ สิ้นเดือนแล้วนะคะ แม่ขวัญป้อนคะแนนนะคะ ของคุณพ่อหมีนะคะ และคุณแม่ใจบุญนะคะ ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ แม่ขวัญนะคะ ป้อนให้แล้วนะคะ คุณพ่อหมีขาแล้วก็คุณแม่ใจบุญที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะสองร้อยคะแนนนะคะแม่ขวัญไม่รู้ว่าท่านใดนะคะเติมคะแนนเข้ามาให้น้องนะคะ โทรศัพท์แม่ขวัญแบตหมดพอดีเลยนะคะ แม่ขวัญป้อนให้แล้วนะคะ คุณพี่จ๋าคุณแม่ขานะคะ คุณยาย บัวทองของเรานะคะนี่นะคะ กำลังทานผลไม้หวานเลยนะคะกำลังทานผลไม้หวานเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ ที่เมตตานะคะ เมื่อคืนนะคะ อุปสรรคเยอะมากๆเลยนะคะ อุปสรรคนะคะ ทั้งเน็ตนะคะ ทั้งแบตนะคะ เมื่อคืนนะคะ ไม่รู้อะไรนะ เกือบไม่ได้ทานกับเขาแล้วนะคะ คุณยายๆของเรานะคะ เกือบไม่ได้ทานกับเขาแล้วนะคะ ต้องขอบคุณคุณพ่อหมีนะคะ แล้วก็ คุณแม่ใจดีใจบุญที่ไม่ประสงค์ออกนามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คุณยายจัสมินกันต่อเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะ ต่อไปเป็นคุณยายจัสมินของเรานะคะ คุณยายจัสมินของเรานะคะพรีเซนเตอร์สาวสวยของเรานะคะ คุณพี่คุณแม่จ๋านะคะ นี่นะคะ คุณยายกำลังทานผลไม้หวานเลยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกทุกท่านเลยนะคะ แม่ขวัญก็หยุดไปหลายวันนะคะ หยุดไปหลายวันนะคะ ไม่สบายทั้งครอบครัวเลยนะคะ ไม่สบายนะคะเพิ่งหายดีนะคะเพิ่งหายดีก็เพิ่งได้มาไลฟ์นะคะ คืนแรกวันแรกนะคะ ก็เงียบมากๆเลยนะคะ เกือบจะไม่ได้กินสักตะกร้าแล้วนะคะ เมื่อคืนนะคะ เกือบจะไม่ได้กินสักตะกร้าแล้วนะคะ ต้องขอบกับต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อหมีนะคะคุณแม่ใจบุญที่ไม่ประสงค์ออกนามด้วยนะคะ ที่เติมคะแนนมาให้คุณยายๆของเรานะคะ ป้อนคุณยายจัสมินให้แล้วนะคะ คุณยายจัสมินของเรานะคะนี่นะคะพรีเซนเตอร์สาวสวยของเรานะคะ คุณพี่คุณแม่จ๋า ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยๆมั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนนะคะ เงินไหลนองทองไหลมานะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปต่อกันที่คุณยายออกัสและก็น้องจันเจ้ากันต่อเลยนะคะ
ช่วย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวยสวยสวยๆคุณค่ะคุณค่ะ
น้องจันเจ้านะคะ น้องจันเจ้าของเรานะคะ
เอา เอาเอา
รีบวิ่งเลยนะคะ รีบวิ่งมารับผลไม้เลยนะคะ น้องนะคะ เห็นผลไม้มานะคะ เห็นพ่อควานมารีบวิ่งมาเลยนะคะ มารับผลไม้นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ นี่นะคะ
เดี๋ยวกันนะครับ
ต่อไปนะคะ คุณยายออกัสอยู่ฝั่งนู้นนะคะ คุณยายออกัสของเรานะคะ คุณยายออกัสของเราจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ คุณยายก็รีบวิ่งลงมาเหมือนกันนะคะ รีบวิ่งลงมารับผลไม้นะคะ คุณยายนะคะนะคะ รีบเดินลงมาเลยนะคะ คุณยายออกัสของเรานะคะพรีเซนเตอร์สาวสวยนะคะ นี่ก็จะเป็นน้องจันเจ้านะคะ สาวสวยของเรานะคะ อายุ ว่าอายุยี่สิบสามปีนะคะยี่สิบสอง ยี่สิบสามปีนะคะน้องจันเจ้าของเรานะคะอันนี้ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ที่ภูเก็ตก็จะเปียกๆแฉะๆนิดนึงนะคะ น้องๆยายๆก็จะเคลอะโคลนนิดนึงนะคะเพราะว่าฝนตกทั้งวันนะคะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ตอนนี้งงมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นโควิด หรือว่าเป็น เอ่อแบบแพ้อากาศนะคะแม่ควานงงไปหมดแล้วนะคะ ดีนะคะแม่ควานก็กินทั้งยา ยาฟ้าทลายโจรนะคะยาแก้ไข้แล้วก็ยาแก้แพ้ไปด้วยเลยนะคะ รู้สึกดีขึ้นนะคะ กินยาแก้แพ้ไปด้วยนะคะ แต่ไม่กล้าตรวจนะคะ ว่าเป็นโควิดหรือเปล่านะคะแม่ควานไม่กล้าตรวจนะคะ ตรวจแต่รอบแรกนะคะ ไม่เจอนะคะ รอบสองก็ยังไม่กล้าตรวจอีกนะคะ กลัวเจอนะคะ กินรักษาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะพี่แม่จ๋าแต่ว่าวันนี้ โอ้แม่ควานก็อาการดีขึ้นแล้วนะคะ อาการดีขึ้นแล้วนะคะเหลือแต่ลูกควานนะคะ ลูกลูกลูกของแม่ควานนะคะ ก็แล้วก็หลานนะคะ หลานสาวนะคะ น้องแบมแบมนะคะ ที่ยังไม่ยังไม่หายดีนะคะ แต่ว่าก็โอเคขึ้นแล้วนะคะ น้องโอเคดี โอเคขึ้นแล้วนะคะ น้องจันเจ้าของเรานะคะแล้วคุณยายออกัสนะคะ กำลังทานผลไม้หวานเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แม่ควานต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อหมีนะคะ คุณแม่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ มาเติมคะแนนให้น้องช้างของแม่ควานนะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านทั้งสองนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ มั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนนะคะ เงินไหลนองทองไหลมานะคะ ขอให้ เมตตาน้องช้างอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ขอให้ท่านร่ำๆรวยๆนะคะ ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะพรุ่งนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่ขาบ๊ายบายค่ะ